หอมแยะ อืม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มิ้นมากินข้าวกับนี่เลย น้ำพริกตาแดงค่ะ ของแบรนด์แก้มยุ้ยน้ำพริกตำมือโคตรเผ็ดนะคะ ชอบกินแบรนด์ของเขาเพราะว่าเผ็ดค่ะ แล้วก็ไม่ติดหวานนะคะ เป็นน้ำพริกตาแดงของเขามันจะมีหลายสูตรนะ แต่ว่าวันนี้จะกินเป็นน้ำพริกตาแดงค่ะนี่ เป็นน้ำพริกตำมือนะคะ นี่เลย แล้วมิ้นเห็นเจ้าของแบรนด์เขากินแบบนี้ค่ะ ใส่พริกลงไป แล้วก็ใส่มะม่วงสับลงไปค่ะ นี่เลย อืมอารมณ์เหมือนมะม่วงเขาเรียกนะ น้ำพริกมะม่วงสับอะค่ะ คลุกเลย นี่ค่ะ ขยำก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น้ำพริกแก้มยุ้ยตำมือโคตรเผ็ดค่ะ เป็นน้ำพริกตาแดง กินกับมะม่วงเปรี้ยว เข้ากับมะม่วงเปรี้ยวมาก อืมอร่อย หอมแยะ อืม อร่อย ซุปผักปลังค่ะ แซ่บอีหลี อืม ลูกเมียง ใครอยากกินนะคะ มีขายทุกช่องทางเลย ในเพจแก้มยุ้ยน้ำพริกตำมือโคตรเผ็ด ใน Shopee แล้วก็ใน TikTok ค่ะ เดี๋ยวมิ้นแปะพิกัดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ผัดผักบุ้ง ไม่ได้ผัดหรอกเอาไปแบบ เจียวกับน้ำมัน ไม่ได้ปรุงอะไร ใครชอบ แบบเผ็ดไม่มากของเขาก็มีแบบเผ็ดแบบน้อยด้วยนะ แต่มินชอบแบบนี้ค่ะ เผ็ดมาก ใส่มะม่วงแล้วแบบ ความเผ็ดกับความเปรี้ยวมาเจอกันแบบดีงามมาก ใครเคยกินน้ำพริกของ แก้มยุ้ยน้ำพริกตำมือโคตรเผ็ดแล้วบ้าง มิ้นกินมาทั้งหมด มีปลาย่าง ถ้าเป็นน้ำพริกตาแดงนะ มีน้ำพริกปลาย่าง น้ำพริกตาแดงปลาย่าง น้ำพริก ตาแดงปลาร้า แล้วก็ ตาแดงธรรมดา อร่อยมากเลยอะตาแดงธรรมดาอร่อยมาก ชอบมาก สับมะม่วงใส่ดีงาม ลูกเนี่ย ขยำเพิ่ม นี่เลยมะม่วงสับค่ะ ใส่ไปเยอะๆน้ำพริกตาแดง โอ้โห แดงเถือกเลย ใครชอบความแดงแบบนี้นะคะ ไปจัดค่ะ ขอใส่ครึ่งเดียว <laughs> ตักมาซะเต็มเลยใส่ครึ่งเดียว ยอมแพ้ ยอมแพ้ ยอมแพ้ในความเผ็ดเหงื่อแตกเลยอะ อารมณ์เหมือนกินยำมะม่วง นี่ลดเผ็ดลงแล้วนะ เนี่ยลดเผ็ดลงละ ไม่แดงมากละ อ่อนมากมะเขือ มีคนถามว่ากินข้าวกับมือแสบมือไหม ช่วงแรกๆแสบค่ะ หลังๆมามือด้านแล้ว บางคนมาคอมเมนต์ว่ากินช้อนเถอะอะไรเงี้ย กินช้อนได้นะ แต่มันไม่ได้เป็นจุดขายไง จุดขายของมิ้นคือกินมือค่ะ คนทำคลิปเขาก็ต้อง คิด คิดว่าทำยังไงดีให้คนดูอะไรเงี้ย แล้วการกินมือมันไม่ได้แปลกเลยนะ ทุกวันนี้ปัจจุบันนี้ไม่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสมัยก่อนนะ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนกินมือเยอะแยะเลยจริงๆนะ อร่อยจริงๆ หอมมากหอมแยะ ทาง ทางอีสานเขาเรียกอะไรนะคะหอมแย้ที่เขาเอาไปใส่ในแกงหน่อไม้อะค่ะ เนี่ยบ้านมินเรียกหอมแย้นะคะ สะแยงเหรอผักสะแยงเหรอ เขาบอกใส่ในแกงหน่อไม้หอมอะ ยังไม่ได้กินมะม่วงให้ดู มันมีมะม่วงสับไงมันก็เลยไม่ได้กินให้ดู เดี๋ยวมิ้นบอกช่องทางการสั่งซื้ออีกรอบหนึ่งนะคะถ้าเป็น Facebook เนี่ยแก้มยุ้ยตำ เออ ถ้าเป็น Facebook นะคะแก้มยุ้ยน้ำพริกตำมือโคตรเผ็ดค่ะถ้าเป็น TikTok จะเป็นแก้มยุ้ยน้ำพริกโคตรเผ็ด เบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ เก้านะคะ กระปุกนี้ขนาดสามร้อยกรัมค่ะที่มิ้นกินนะคะเป็นกระปุกสามร้อยกรัม โอ้ยเผ็ดเผ็ดดีเหลือเกิน แนะนำเลย เอามะม่วงสับใส่ลงไปคลุกพร้อมข้าว โอ้โห The best อร่อยจริง แล้วน้ำพริกอันนี้นะ บีบมะนาว ผสมน้ำ น้ำอุ่น แซ่บ จะกลายเป็นน้ำพริกแบบน้ำพริกอะจะเป็นน้ำเลยอะจะไม่ได้เป็นน้ำพริกแห้งแบบนี้ แล้วก็จะหอมมะนาว อืม ปลาทอด จริงๆมีแกงไก่หน่อไม้กะทินะคะอยู่ในตู้เย็นอยากกินน้ำพริกแบบแนวน้ำพริกมากกว่าก็เลย ไม่ได้เอามากินนะคะ อันนี้เก็บไปก็เหี่ยวกินให้หมด <laughs> ซื้อมาต้องรีบกิน หอมอะ วันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่รู้จะได้ลงคลิปวันไหน พรุ่งนี้วันพุธวันหยุด พรุ่งนี้วันพระปะ ไม่แน่ใจ อร่อยจนจะเลียกะละมังแล้วเนี่ย กินให้หมดทุกเม็ด อร่อยหมาเลียจานค่ะ <laughs> อ๋อ ซื้อมะม่วงมาเพื่อสิ่งนี้เลย เห็นเจ้าของแบรนด์เขากินแล้วแบบ ฉันจะต้องได้กินเหมือนเขา <laughs> โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ